ถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณนะคะ เดี๋ยวนะคะอย่าพึ่งนะคะเพราะว่าผู้จับเวลาจะได้เตรียมตัวจับเวลา ขณะนี้สีแสดพร้อมแสดงการแข่งขันกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ จับเวลา
เราเคยพบกัน เราเคยสัมพันธ์สาบานรักมันขวัญ กับเรีย เอาเสียงขลุ่ย เป็นเสียงเรียกขานตามสัญญา นัดหมาย เรียนไม่มา สักที เจ้าอยู่หนใด อยู่ไกลหรือใกล้ หรือรักเจ้าคลายเรียนจำได้หรือเปล่า แผลเก่า แผล รักที่สลัก กายใจ
สีแสดใช้เวลาแสดง 14 นาที 10 วินาทีค่ะ